ไปเลย
บาดใดเป็นใดบาดนี้เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
ว่าเข้าไปว่า
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีอยู่กับผมนี่
บ่
หนึ่งปลานิ่น หนึ่งปลานิ่นกับแก้ว
แจ่วนี่เขาเอาเป็นแจ่วปลาร้าเลยบ่
แก้วปลาแดกใส่ปลาแดกไว้พร้อมพุ่นปลาแดกเป็นตอน
ปลาแดกตอนพี่น้องอุ้ย
ปลาแดกปลาคอครับมื้อนี้
โอ้โห พุ่น มากินน้ำกันครับปลานิ่น
ปลานิ่นตกเบิ่ง จน
เอา
เหลือง
จกเข้าไปเอาไปพุ่น
จก ว่าจก
มาดามคือบ่นัง
มาดาม มาเชียร์ซื้อ
เอาไปพี่เอา มากินน้ำกันครับปลานิ่น
ว่าแต่หน่อยๆพี่น้องมึงมันใหญ่เป็นบ่าว
เจ้าบ่กินนะเจ้ามานั่งบ่เชื่อนะ
มานั่งจม
ตานี่ใส่ก่อนเลยตา
มาครับพี่น้องแซ่บๆนัวๆ
หอมผักอีตูเด้ใส่ในแบบนี้โอ้บางนี่หูเว้ยกินพุ่งเลยว่ะ พี่น้องครับนี่นะฮะ ของกินอีสานอาหารอีสานแซ่บๆ
นี่แนวแซ่บ
มาไอ้พระอาทิตย์
น่า
แก้วปลาแดงเสียมันแซ่บ
สีกเนาะบัดนี้ อุ้ย
ก่อนเขาปิดเอ้ยนางโอ้
ผิดอะไรอย่างเว้ย
คนกินอยู่เนี่ย
อุ้ย
เอามาเนี่ยมาเนี่ย
อย่าหาเห็นจังเทือแล้วแบบนี้นะมันผิดคลั่มหรือยังนี่
กระล่ำมันผิดค่าย
เป่าแล้วก็สวมเลย
แซ่บพี่น้อง
บ่แซ่บบางไหนลงมือเฮ็ดเอง
นะ จุบเลยนะ มา
นี่ครับ อู้นี่
ขอโทษครับเด้อ
เออนี่เบิ้งนี่ฮะเบิ้งนี่เออเบิ้ง
บอกหน้าหัวตะมาบัดนี้เอาทนบ่ได้เอาปาดมาปาดมาเอาเขียงมาเร็ว
ปาดปาดปาดเร็วเร็วเร็วปาดเชียงปาดเชียง
แซ่บบ่อ้วน
แซ่บครับ
ไอ้บ่กินกันนี้แต่แม่มานั่งมายืนโม่ขี้แขวเฮ็ดหยัง
มาคุมมาคุม กินเข้าไปกินเข้าไปอุ้ยบักนี่มักจะพุ่งเว้ย โอ้มักจะพุ่งกับหนังเว้ย
อันพุ่งบ่ได้แวะระวังไอ้มันกินหนูหน่อยมาเด้อหัวหนู
เออ มันตัวใหญ่แห้ง
เอามา
นี่ฮะป่าก็อยู่นี่อยู่หลังนี่
มาปองมา
ป่าก็อยู่ข้างหลังเออป่าปองมามาตรงนี้เออบี
ไปซื้อบักนาวหัวตะมาพี่น้องเอ้ย
เข้าไป เอ้ยไม่น่า
บักนาวยังบ่เสีย
ซุ้ม ยกเขา ยกเขาเลยกินเลย กินกิน
โอ้เบิ่งแก้วปลาแดกนี่พี่น้องเบิ่ง
เออมันน่ะกินได้4 มื้อมันน่ะ
อุ้ย รับส้มอยู่จังหวัดใดแน่คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับ
แก้ว
ชิมแจ่ว
แซ่บ
อืม อืม เออน่ะสีเลย โบสิ
เหนียวจำจังซี่ครับจำเลย
แซ่บบ่ป้าปอง
ยังไม่ได้กินเลย
เออ
ลองมองเนี่ยโม
ถูกต้อง มาแซ่บไอ้สิเครียดเลยแหละว่าท่านได้เข้าปากอยู่
อืม
ปลานิ่นตัวบักใหญ่พี่น้อง
อืม อืม นี่มองนี่เนาะ
โอ้ยเนาะสั่งบ่หนีเนาะบ่กินแล้วมันกวนเขาอยู่เนาะ
ไอ้มาเสีย อืม
ไอ้ที่ไอ้เมียจะไปเก็บบ่
เอามันแมนนะ
ว่าบ่ได้เจอฟิลแบบนี้โดนแล้วเนาะตั้งแต่บอกว่าน้อยๆก็บอกมวนน้อย
มันอยากกินจำหูมันป่ะ
ซุมื้อนี้มันใหญ่แล้วมันบอกยาก บอกมันสิตีข่อยพร้อมมื้อนั้น
อ้ายมันเด้
เอออ้ายไม่ใช่ ผักมาแม่เบ็ดเอ้ยบักลามา
เฮ้ย
กินก็กินพร้อมกันบักลาเร็ว
มานั่ง
อันนี้พ่ายกินน่ะบ่กินอันนี้บ่พ่ายกินน่ะเฮ็ดดีครับ มันให้ยังไงไป
ถูกมาก
เนี่ยกูกลับไปเป็นคนซัวดิ
เว้ยแล้วแต่มึงแล้ว
สุดท้ายก็ซัวคือเก่าแหละ
อย่าว่ากันพี่กับน้อง มันสิเครียดให้กัน
กูบ่ได้เสียใจหยังหรอก บ่จงไว้กูอันนั้นเลย แกะหลอดเด่นอยู่
พวกแม่ไปนั่งต้องพึ่งกันไร
นั่งไป
ป๋องนั่งเลย
โอ้เลยแซ่บ
แซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีปลานิ่นเนี่ย นี่มักตรงนี้มันมักหัว กินหัวก่อนเลยล่ะ ผู้ใดบ่มั่งหัวข่อยมั่งก่อนเลยล่ะ
โอ้บอกว่ากับพี่ว่าจ่องหัวเลย
แก้วบักพริก
น่ะลูกกระตานั่นป่ะ
สุดยอด
ดูจุ๊บ
อ้วน
โอ้โต
แซ่บขนาด
ไอ้ลงมือเฮ็ดเองเลย
กินไอ้สิอดบ่อยู่
เธอบอกหนูอยู่ว่าเธอสิเฮ็ด
อดบ่อยู่เลยล่ะ
บอกกับมึงเครื่องพุ่น
เธอบอกว่าเธอสิเฮ็ดเอง
เอาไปไหนมาดามบ่เนี่ย มันแซ่บอยู่นี่กินทีละโตกินทีละโตอย่าให้บอก กินทีละโต
กินไปเทื่อละอัน
ให้มันเบิกก่อนแล้วค่อยเอาเริ่มตัวสอง บางทีก็ห้าไปแบบนี้
หาดไปแล้วหมอนี่
อย่าให้ได้บอกทุกอย่างเนาะพี่น้อง กินทีละโตมันโตใหญ่มันบ่เบิดแล้วมันสิเป็นเดน
อันนี้ก็
แม่นบ่ไอ้สาธิต
อันนี้ก็อีหยัง
กินมันเบิดทีละโตก่อน
เต็มหัวไปอยู่
ย่อยใส่หัวบอกว่า
บ่ มาดามบ่
แซ่บแฮะ มันแซ่บ อู้พี่น้อง บ่ได้บอกเลย พักหยำพักหยำพักได้กินพักนะ
กินเนื้อพักมันนะมันก็กินแตะใบหลาย นี่พักอันนี้มันบวบๆมันแซ่บ
ปุ๋ยเฮากับ
ปลาแดก
รสกินได้เพิ่น เออเล่มพักอ่ะเนี่ยม่วงเขา ดูจุกๆนั่น โอ้พันหนึ่งพอดีแล้วว่ะ
แซ่บ
โอ้ยพริก
คือว่าเขาห่อน
แซ่บพี่น้อง กูกำลังเห็นลิงกินข้าวเหนียว
วัดขึ้นมา
มันไหนนะจะปั้นนะ กินไปกองหนึ่งกับพาน้องไปเล่นวัด
วิกรุด
วิกรุดเลยวะ
แซมวิกรุด
โอ้ใส่ผงชูรสหลายอย่างสั่นละ บ่ผงชูรสบ่ได้ใส่เลยเนี่ย
เอาวิกรุด
ผมหลอน
แซ่บบ่ว่า
แซ่บครับ
แซ่บแล้วไปหามาอีกเด้อ
เอาอีกละ
เป็นไงป้องลูกตื่นแล้วมีแนวกินเลยเนาะ มื้ออื่นมึงเอารถถังไปจอดเด้อ
คุยพริก
นำแมงเบิดเลยเนาะ
จะเทียดเจ้ากับยายดาลูกปองหลายเด้อ มือเจ้าไปปลุกเจอต่อ
แซ่บบ่
มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็อื้ออื้ออื้ออยู่
แล้วกินตำบักหุ่งคือกันเออเออเอออยู่
แต่คนเบิ่งหลายได้เวลาเราจมมาดามจม
นี่ขี้ปลาเว้ย
กินหมดละกิน
มัน
กินหลายๆ นี่ นี่มันแซ่บบ้า
กระเพาะกระเพาะ
ว้าวมัน นี่ เฮ้ย อีทอดมา อีทอดมา พอกิน พอกินดูลูก
ตั้งกล้องยางมาเลย
มันมาแล้ว
เอาแม่นมาทันมา
นี่จะทอดเด้อ
ถือเรื่องถือเรื่อง
ถือเล่น
มาถือเล่น
โอ้แซ่บแห้งพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วหนึ่งปลานิ่นอาหารเฮ็ดง่ายๆ เป็นไงป๋องคำเขามึงเนาะคำพ่อมึงใหญ่เนาะ
น้ำจิ้มนัวแห้ง
เออยาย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 
เนี่ยมัน
เนี่ยมันที่กลับ
หน้ามึงด่าแม่กู
มาแล้วที่กลับแล้วแล้วที่กลับแล้ว
มึงเงินยายซื้อก็ได้มึงต้องออกซื้อแม่กู
ยายแล้วขี่รถกลับแล้วครับ
เขาหูเบิดแล้วจากที่ลูกตะลูกที่ดวงหูเบิดแล้วแม่กูบัดนี้มึงต้องกลับแล้วบ่
กลับเลย
แล้วออกมาอีก
เอามาอีกว่ะเอาแล้วขี่รถมาหนึ่งผม
อีทอดอีทอดอย่าฝ่ามาทอดทอดอย่าฝ่ามาทอด
หายใจเปิ้ล
บัวเราแวงอีทอดกำลังเสียบอยู่ใส่ยายเด้ยายมากินข้าวมาเด้อมาเด้อโอ้แซ่บหนึ่งปลานิ่นเฮ้ยปัญญาปากแตก
มาทำไมมากินอะไรพร้อมกัน
เอาพี่น้องอยู่ตอนแล้วหลักเนี่ย
แต่อันนี้แต่
พอไปทำนี่หลักคลิปนี่สวัสดีครับ
นี่กินต่อ
ไอ้รักเอาต่อเด้อรักอิ่มหรอกนะคอยเฮ็ดเองได้แม่คอยเฮ็ดเอง
อันลูกให้กูก็มี
กดล่างนั่นน่ะ
กูก็มีคือให้อันลูกกูมาเฮ็ดให้กิน
เออ
แต่บอกว่าเธอสิเฮ็ดเนาะ
บอกคอยอยากเฮ็ดคอยฝันคอยบ้านที่เฮ็ดแต่เมื่อคืนแล้ว
ฟันมาได้กินปลา
คอยย่านลูกไปเจ้า
เขาบ่ให้แก่
อย่าไปเที่ยวแม่อย่าไปเที่ยว
เขาบ่ให้มาแก่
นี่อย่างคอยว่าท่านเนี่ยว่าฝันอยู่
ก็ว่ามึงฝันได้
คอยว่าคอยสิเฮ็ดแต่เมื่อคืน
เอาเอาเจ้าเขามาแม่
รอแม่กินเลย
เงินบ่เยอะ
เอา
อันรักเบิ่งรักนี่ลูกไผ่ไม่ใช่ม่วนหนาคือหนูจริงแหละนี่มากินเขาว
มันบ่กินเขาเลย
กินหลาย
มันเลยหนาแหลม
เมื่อกี้เขามาเล่นหาเลย
บ่แม่นมันเหลาบ่ยายบ่แม่นมันเอาน้ำหมกเบดบ่ยายอีนี่เอาน้ำหมกเบดด้วยนี่
เว้าไป
เบดมึงให้เมียกูนำบ่ฮะ โอ้ แก้ว กินหลายๆ ยาย เฝ้าไง เอา ลักถืออีกมือมัน เอา เดี๋ยวไปกินไอ้น้ำพายไปโลด ยายแล้วกิน
ว่าแล้วมันสิอดบ่อยู่
อีหยังอดบ่อยู่อีก
มันสิได้กินตลอด มันสิได้กินเรื่อย
ไอ้ฝ่ายเด้อแล้วกินอื้ออื้ออื้ออยู่
ว่าทำไมเฟิร์น
แซ่บนัวเว้ย
แซ่บบิ๊ก
อาทิตย์เจ้ามากินบ่
แซ่บบิ๊กหลุด
ไอ้แน่นก็บ่กินข้าว
มา มา พากันมากินละแม่
อกหักบ่อีหล่ะ
ไอ้แน่นเราเสา
อกหักแล้ว ไอ้สถิตไปเฮ็ดหยังสาวแน่นบ่นี่ บักอ้วนบ่ออกเลยว่าบักอ้วนเอ้ยเบิ่ง
บักอ้วนนะ
บ่ได้เป็นตอนเลย
คนเดียวสิน่ะ นั่นบ่กัง
โอ้โอ้น้ำ
โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ล่ะครับ กินกันหลายๆ คนแซ่บ เป็นตาหน่าย สวัสดีครับ